ผมอยากให้ พี่ๆที่ ชอบการท่องเที่ยวเหมือนกับผม ได้เอามาใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตท่องเที่ยวไว้พักผ่อนแคมปิ้งด้วยกันนะครับผม เรามาแชร์ไอเดียกันได้พูดคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับน้องบอสครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ เมื่อวานผม search ดู Facebook ปรากฏว่าไปสะดุดตารถคันหนึ่งครับ สวยงามมากเลย ก็เลยติดต่อมาที่น้องบอส
ครับผม ครับผม
น้องบอสครับขอโทษทีเดิมประกอบอาชีพอะไรครับ
อ๋อผมมาจบสายช่างมาแต่ผมมาทำธุรกิจส่วนตัวเปิดทางด้านร้านอาหาร ร้านตัดผมเป็นหลักอาชีพหลักผมนะครับที่ทำรถนี่คือความชอบล้วนๆเลยครับที่สร้างรถขึ้นมาอันนี้คันที่สามของผมแล้ว
อื ม
ครับผม
เอาแล้วเรามีความรู้ทางด้านงานไม้เหรองานเฟอร์นิเจอร์เหรอ
งานไม้นี้ผมต้อง น้าผมเป็นผู้ช่วยแล้วเราได้ใส่ไอเดียของเราอ่ะให้กับน้าไปว่าผมต้องการแบบนี้อย่างนี้แบบนี้แบบนี้รวมถึงกับตัวเราที่เราเป็นช่างอยู่ด้วยครับ
ครับ อ่า
ก็ผสมผสานกันร่วมมือกันกับทำงานเป็นทีมครับผม
อ๋อคือมีความพื้นฐานทางช่างอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
แล้วพอมีความรักในด้านศิลปะด้วย
ใช่ใช่งานศิลปะนี่ผมชอบมาก
ก็เลย ก็ชอบมากแล้วทีนี้ ผันผวนยังไงครับจากร้านอาหารจากช่างตัดผม
<laughs> ครับ
มาเข้าสู่สาย camper ได้ยังไงครับ
ผมเป็นคนชอบเล่นรถมากเลยผมเล่นรถมาทุกประเภทเลยเตี้ยก็เตี้ยแบบสุดลากพื้นเลยสูงก็สูงพอมันถึงจุดอิ่มตัวพี่มันแล้วผมเพิ่งมีลูกเล็กไงก็เลยหันมาเล่นแนวนี้เพราะเรามีครอบครัว
อืม ครับ อ่า
ก็เริ่มศึกษาผมเพิ่งเข้าวงการนี้เอง
ครับ ครับ
ผมก็ศึกษาจากพวกพี่ๆดูไอเดียดูจากช่อง YouTube ต่างๆเนี่ยแล้วเราก็มาปรับใช้กับตัวเราจุดแรกๆผมก็ไปซื้อรถ เดิมๆมาคันหนึ่ง แล้วผมก็ไปติดต่อทำเตียอะไรเงี้ยโอ้ราคามันก็เอาเรื่องอยู่ผมก็เลยเอาวะ
อ่าครับ
เราก็ พอเป็น ช่างอยู่บ้างก็ เอามาลองผิดลองถูกเลยกะว่า
อืมอืมอืม
ทำกันเองเลยใส่ไอเดียเราเข้าไปเงี้ยครับ
ครับ
ครับมันก็ออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับคันแรกผมใช้เวลาประมาณ เป็นปีอะปีเกือบ2 ปีอะครับ
อ่า
ลองผิดลองถูกอยู่ครับ
ทีนี้เนื่องจากเราทำเองในเรื่องต้นเนี่ย เรามีขั้นตอนอย่างไรในการที่เราเริ่มประกอบรถครับ
อ๋อรถ ส่วนมากถ้าเผื่อรถมา ทั้งคันอ่ะผมก็ตอนนี้ที่ผมรับทำอยู่อะผมทำทั้งคันตั้งแต่สี ช่วงล่างภายนอกภายในทุกอย่างครับ ผมมีทีมงานครบทุกส่วนแล้ว
อ
จากที่ผมทำคันแรกไปนะครับ
ื ม อืม ก็คือทีนี้การเริ่มต้นน่ะบางคนก็เริ่มต้นจากข้างบนลงข้างล่าง
ใช่อ๋อ
อันนี้เราเริ่มต้นจากไหนครับ
จากภายนอกครับไอ้คันใครถ้าเป็นคันนี้นะ
ครับ
คันนี้ อันดับแรกเลยผมทำเรื่องทะเบียนก่อนเลยต้องทำให้มัน
อ่า
ถูกต้องกั้นห้องผู้โดยสารเปลี่ยนประเภทรถเป็นป้ายเขียว
อ่าทำให้เป็นขนส่งก่อนครับ
ใช่ครับ ใช่อันดับแรกเลยคือ
ครับ
ไม่นั้นเดี๋ยวมันยุ่งยากแล้วก็มาต่อด้วยงานภายใน
ครับ
ภายในก็ขึ้นเตียงเหล็กขึ้นเตียงขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอามาจบที่ขั้นตอนสีที่หลัง
อ่า
ภายนอกเพราะเดี๋ยวมันเละ
จนกระทั่งถึงเพดานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอเคเอาละครับท่านผู้ชม คงอยากจะเห็นแล้วครับว่าสวยอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยครับ
ครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็นรถโตโยต้าหัวจรวด LH 112นะครับผม ก็
เครื่องยนต์เป็นอะไรครับ
เครื่องยนต์เป็นดีเซล 2L 2,500 ซีซีครับผม เป็นเกียร์ธรรมดา
อ๋อครับโอ้ข้างหน้านี่ทำกันชนไว้
ครับผม ใช่ใช่ครับ
สวยงามเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูตัวรอบภายรถกันก่อนนะครับ
ได้ครับก็มีกันชนมีสปอตไลท์คันนี้เปลี่ยนป้ายเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ครับ ก็มีคันนี้ผมจะทำสีใหม่เป็นสีครีมด้านครับ
อ๋อสวยเชียว
ใช่สีครีมด้านคาบสติกเกอร์ ตกแต่งซุ้มล้ออะไรเงี้ยครับให้มันเข้ากับรูปทรงรถ
โอ้ยางนี่ยางใช้ลุยเลยนะ
ใช่ยางลุยแล้วเป็นยางแม็กซีดเป็นยางดอก MT ยางใสลุยอยู่แล้วครับ ยางเบิกใหม่เลย
อ๋อ แล้วข้างบน
เป็นขอบ 15
ที่เราเห็นนี่แหละครับ
อันนี้เป็น awning 3 เมตรคูณ2 เมตร 50ครับผม
อ่า
กับ rack แล้วบน rack จะมีเป็น โซลาร์เซลล์ครับเป็นขนาด100 วัตต์ใช้แบบไฟที่มันไม่หนักมากกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ อะไรพวกนี้ชาร์จแบตโทรศัพท์อะไรเงี้ย
โอเค
กับสปอตไลท์เป็น LED หน้ารถครับ
ครับงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูชม
ได้ ครับพี่
รอบๆตัวรถกันก่อนนะครับ
ได้ครับพี่
อันนี้ก็จะแต่งซุ้มล้อเล็กน้อย
ใช่ซุ้มล้อถ้าติดซุ้มล้อตัวนี้ต้องทำตัวถ่างประตูนะครับถ้าไม่นั้น เลื่อนมาจะติดเพราะประตูเขาเบียด
อ๋อต้องมีตัว
ครับ ใช่ใช่ถ้าเผื่อเพื่อนเพื่อนพี่ๆสนใจติดเนี้ยติดได้แต่ต้องแปลงตัวถ่างนิดนึงพอเปิดมาเพื่อให้มันยกผ่านซุ้มล้อครับ
ง้างใช่ครับ โอเค
ใช่ครับ ด้านหลัง
อันนี้แหละครับอันนี้จะเป็นส่วนของอะไรครับ
อันไหนเอ่ยอันนี้เป็น DIY ขึ้นมาครับผม
ทำอะไรครับ
เปิดน้ำมัน
อ่า
ใช่ครับ
เราเติมน้ำมันข้างหลังนี้
ใช่เติมหลังข้างหลังนี่ครับ
อ่า แล้วส่วนหลังที่เห็นนี่คืออะไรครับ
อันนี้จะเป็นบันไดข้างรถกับถังน้ำมันสำรอง 20 ลิตร แต่จริงๆผมว่าผมจะไม่ได้ใส่น้ำมันหรอกผมตั้งใจว่าจะเอาเก็บไว้ใส่ น้ำอาบผมคิดไว้จะใส่เป็นปั๊ม 12 โวลต์จุ่มลงไปแล้วก็
อ๋อแล้วก็ดูดมา DIY
ดูดทำต่อฝักบัวแล้วทำห้องน้ำข้างรถเนี่ยครับ
อ่า อ่า
ไว้ใช้อาบน้ำเล็กๆน้อยๆครับบันไดขึ้นไปข้างบนได้
โอเคครับ
เนี่ยครับ
ในส่วนด้านข้างนี่มีบันไดขึ้นโชว์วิวขึ้นเป็นชมวิวข้างบนเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นบนแหลกได้ครับจะขึ้นได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ครับ
อ๋อ
ครับ ตอนนี้ก็เป็น
แล้วส่วนที่เห็นนี่เป็น snorkel
snorkel ครับ ผมติดไว้เป็น prop มากกว่าเพราะจะเอาใช้งานจริงๆมันต้องไปซีลหญ้าเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าอะไรอย่างนี้ครับอีกอย่างคือผมหลบสายไฟอะไรอย่างนี้ด้วย เป็นสายไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ผมว่า
โอ้
เลยต่อเข้ามานี่เลยเพื่อหลบเพื่อให้มันสวยๆใช่ใช่ครับ
ก็เป็นไอเดียดีนะครับเพราะว่าทำให้น้ำ ไม่เข้ามาในตัวรถแล้วก็สวยงามด้วย
ใช่ใช่ครับ ใช่ไม่นั้นมันต้องเจาะสายอะไรผมก็เลยใช้ไหนๆก็ถือโอกาสแนบเข้าในตัวรถเลย
โอเคครับ
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวผมจะพามาชมในตัวรถนะครับผม นี่ครับผม
สวยมากทีเดียว
ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่จุดแรกก่อนเลยครับ
ใช่ จุดแรกก็จะเป็นอันนี้บานพับเหมือนพวกพี่ๆทั่วไปเลย
อ๋อนี่จะเป็นวางของ
ผม วางของใช่ใช่
เพิ่มขยายที่พื้นที่ในการวางของได้
ใช่ใช่ครับผมก็ดูไอเดียจากพวกพี่ๆเนี่ยแหละครับ
ครับครับ
ผมว่าไอเดียดีแล้วก็มาปรับใช้กับในรถเรา
อ่า
อ่างล้างหน้า ปึ๊บ
อ่าใช้ปั๊มออโต้เลย
เป็นปั๊มน้ำใช่ปั๊มออโต้เลยเป็นปั๊ม12มี เก็บน้ำเสียน้ำทิ้ง ถังละ12ลิตร
อ๋อ
ถังน้ำดี 12ถังน้ำเสีย12ครับผม
ผมว่า DIY ง่ายๆดีนะคือ
ครับใช่ครับ
ทำที่อะไรที่มันสะดวกสะดวก
ใช่ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องเจาะยังไม่เรียบร้อยดี
อ่า
เก็บงาน
เฮ้ยผมเห็นตัวนี้สะดุดตาเก๋ดีนะ
เพิ่งเสร็จ ใช่ครับเป็นงานหวาย
งานหวาย
ใช่แล้วมาเล่นลูกเล่นโดยการซ่อนไฟ LED ให้มันเรือง
อ่าแล้วก็เลือกวอลเปเปอร์ที่ดูทันสมัยด้วยนะครับเนี่ย
เรืองออกครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอยากให้มันแบบดูว่ามีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ ของแต่ละคันเงี้ยครับ
ทีนี้เรามาดูในส่วนของ ส่วนนี้นะครับ
อันนี้เป็นตู้เย็นอันนี้ผมทำเผื่อไว้ของไซส์แอปเปิลคูอันนี้ผมยังไม่มีตู้เย็นผมก็เลยใช้อันนี้มาจำลองก่อนใช่ใช่ครับมันจะเห็นช่องเหลือไว้นะครับ
ข้างล่างนี้ เผื่อก่อนเป็นวาง
เปิดได้ปิดได้นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นที่วาง กระติกน้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็น
ไฟฟ้า
ตู้เสื้อผ้า เอา ครับผมเก็บของเก็บแอร์เคลื่อนที่ถ้าเผื่อเอาอันนี้ออกปุ๊บก็เป็นพื้นที่โล่งๆเลย
อ๋อเรา apply ได้
ใช่ครับสามารถเอาแอร์เคลื่อนที่มาใส่ไว้อย่างเงี้ยเพราะเผื่อจอดนอนปุ๊บก็เอาแอร์เคลื่อนที่ตั้งตรงกลางอะไรเงี้ยถ้าเผื่อยังไม่มีแอร์อย่างแค่นี้มันยังไม่มีแอร์นะมันก็ได้ใส่ของแล้วแต่นะครับ
ก็กูดไอเดียนะครับ
ครับเป็น
ข้างบนก็
ก็ลิ้นชักเล็กๆน้อยๆเก็บของเห็นมัน
มี detail เล็กๆน้อยๆ
มี มันเหลือไงผมก็เลยดีไซน์มันเป็นลิ้นชักครับ
ส่วนด้านหน้านี่เราก็ทำเป็นผ้าม่านปิดไว้ใช่ไหมครับอ๋อ
นี่ ใช่ใช่ครับไว้ตอนจอดนอนอะไรเงี้ยครับ
หรือก็บางทีอาจจะฝนตกก็อาจจะ walk through เข้ามาได้ข้างในก็ได้
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
และในส่วนด้านขวานี่แหละครับ
อันนี้ก็ได้มีตู้เก็บของโซลาร์เซลล์ อันนี้ตู้ลิ้นชักก็เก็บของอันนี้อุปกรณ์ทำรถผมพอดีผมเพิ่งเสร็จยังไม่ได้เก็บของเคลียร์แล้วก็
ก็เรียกว่าเอาเก็บของ
ใช่ครับเล็กๆน้อยๆอันนี้ก็เปิดมาก็เนี่ยบานใหญ่ๆเลย
พื้นที่
แล้วแต่จะเก็บอะไร
อุปกรณ์ต่างๆเนาะ
ครับผม พวกม่านอะไรเงี้ย
โอเค
ครับ
ทีนี้เรามาดูในเตียงนอนนิดหนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวหันมาดูเตียงนอนนิดหนึ่งโอ้เตียงนอนนี่ขนาด เท่าไหร่นะครับ
ขนาด ยาว170ครับผม มันขนาดมันเท่ากับเตียง5ฟุตอะครับ ใช่หนาแล้วก็มีฟองน้ำหนา3นิ้วพื้นที่เตียงก็จะมีเป็น อันนี้สามารถพับเก็บ อย่างอันนี้พับเก็บก่อนอันนี้เป็นชั้นวางเล็กๆน้อยๆ
อ๋อนี่เป็นวางที่วางแก้วเล็กๆน้อยๆสามารถ
ใช่มัน ไม่เปลืองพื้นที่ไงพี่ถ้าเผื่อเราใช้แล้วก็พับขึ้นไม่ใช้แล้วก็พับลง
อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับเนี่ย
ใช่อันนี้ก็นั่งพิง ใช่ครับอันนี้ก็คือแบบเป็นพนักพิงแล้วก็สอดเนี่ยเข้าไปใต้ปุ๊บเราก็สามารถเอาจักรยานหรือว่ามอไซค์ขึ้นมาได้ครับผม
ไหนช่วยทำให้ผมดูทีครับว่าสอด
ได้ ครับ
แล้วจะเรียบร้อยขนาดไหน
อ่ะเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนะ ปึ๊บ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 ก็ง่ายๆเลย
อ๋อก็
ครับอันนี้จะเป็นบาร์ของข้างนอกใช่ใช่ครับ
เอาสะดวกเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็ทำเป็นพนักพิงแทนมันจะได้ไม่แข็งตอนเวลานั่งพิง เนี่ยครับ
โอ้อย่างนี้ถ้าทำเสริมเป็นโต๊ะสักหน่อยนะ
ใช่
สามารถที่นั่งทานข้าวได้เวลาฝนตกนะ
ใช่ครับเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์เอาจักรยานขึ้นได้เลย อันนี้จะเป็นบาร์แขวนนอกรถ
โอเค
ปึ๊บ
โอ้นี่พอ จัดเป็นที่นั่งแล้ว
ใช่
สบายๆเลยนะครับได้สอง
ครับนั่งให้ดูนะครับ
feeling เลยก็คือถ้าเราไปจอดรถหลังริมทะเลเราก็นั่งชิล
ใช่ครับผม ใช่ใช่ใช่ครับ
หลังรถได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่นั่งหันท้ายริมทะเล
และส่วน ในส่วนของไม้ที่ทำ
ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้สนประสานครับ
อ๋อ
Global House มีขายมันจะเซาะร่องริมไว้เรียบร้อยเรียบร้อย
หมายถึงว่ามีน้ำหนักเบาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีน้ำหนักเบาครับผม
และเห็นมีการเดินไฟเป็น LED ด้วยค่อนข้าง warm เลยมากเลย
ใช่เป็นสี warm light เป็นแบบไฟซ่อนให้มันเรืองๆออกมาให้มันดู ทันสมัยหน่อย <laughs> ดูมีลูกเล่นหน่อยอะไรเงี้ยครับ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาดูที่หลังรถกันครับ
ใช่ ได้ครับ ครับบริเวณหลังรถก็จะมีถังน้ำมันสำรอง 20 ลิตรแต่ผมจะแปลงเป็นถังเก็บน้ำไว้ใส่ปั๊มน้ำจุ่ม 12 โวลต์ใส่ฝักบัวไว้อาบน้ำกับห้องน้ำเคลื่อนที่นะครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังรถกันครับ
นะครับ
อ๋อ
หลังรถก็จะมี สองอันนี้จะเป็นครัวเล็กๆท้ายรถ
ครับ
ปึ๊บเลื่อนเก็บได้
อ๋อสามารถสไลด์ออกสอง
ใช่ใช่ครับ
ชั้นเลยใช่ไหมครับ
เก็บของเนี่ยครับ
โอ้อันนี้ก็เป็นไอเดียดีนะครับก็คือ
เก็บมีดเก็บช้อนเก็บอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมทำล็อกไว้เรียบร้อย
อ่า
เนี่ย
เออใช้ได้เลย
ใส่แก๊สกระป๋องก็ต้มอะไรก็ท้ายรถได้เลย
หลังรถเราก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ยื่นของออกโอ้
อันนี้ก็เป็น
ใช่
good idea
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ลิ้นชักด้านขวานิดหนึ่ง
ได้ครับ ด้านขวาก็จะมีเป็นที่เก็บของธรรมดาครับผมจะทำเป็นล็อกยาวเลยเอาไว้ใส่โต๊ะใส่ออนนิ่งใส่อะไรที่มัน
อ๋อในกรณีที่เราต้องการที่จะ
ของยาวๆครับ
ใส่
ครับผม
เก้าอี้สนามหรือว่าโต๊ะสนามก็ใส่ช่วงยาวนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ก็อี ใช่จำนวนช่วงยาวๆสอดเข้าไปได้เลยครับ
รายละเอียดในการใช้ วอลเปเปอร์นี่ สวยแล้วก็
ครับผม
กลายเป็น น่ารักมากเลยนะครับเนี่ย
ครับผม ระบบไฟคันนี้จะเป็นนี่ครับเป็นชุดนอนนาเป็น1,000 วัตต์กับแผง100 วัตต์ด้านบนหลังคาอันนี้ก็จะเป็นแบบเสียบชาร์จโซลาร์เซลล์เป็นแบต 3K อยู่ แบต 50 แอมป์ครับรถเก๋งเป็นชุดไฟเล็กๆเนี่ยอันนี้ระบบไฟโซลาร์เซลล์เปิดทำงานชาร์จมาไว้ในแบตเรียบร้อยแล้วก็เสียบปลั๊กเสียบอะไรใช้ได้เลยครับผม
อ๋อ อ๋อมีอินเวอร์เตอร์อะไรเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
มีใช่มีอินเวอร์เตอร์สามารถเสียบพัดลม 12 โวลต์ ผมมีอยู่หน้ารถเดี๋ยวจะมาลองเสียบให้ดูได้ครับผม อันนี้ก็คือระบบสามารถทำงานได้เลยเราไม่ได้ใช้เราก็ปิดลงอันนี้ก็ ถ้าเผื่อแบตเต็มแล้วก็ปิดแค่นี้ครับจบ การทำงานครับเดี๋ยวผมจะพามาดูระบบแบตเตอรี่ผมนะครับ นี่ครับ เป็น แบตไซส์รถเก๋ง50 แอมป์ครับอันนี้ ผมทำไว้ชั่วคราวเดี๋ยวถ้าทำเดี๋ยวผมจะมี แบบสวิตช์ปิดเปิดขั้วใส่ให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้นะครับ
อ๋อดีครับจะได้ไม่มีการช็อตนะครับ
ใช่ไม่มีการ arc spark อะไร
การ spark เกิดขึ้นนะครับโอเคเรียกว่าอันนี้เป็น
ครับผม
DIY แบบง่ายๆจริงๆครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่างนี้ใช้แบตเตอรี่ลูกนี้เปิดพัดลมเปิดไฟได้ประมาณกี่ชั่วโมงครับ
ขึ้นอยู่กับการใช้ของผู้ใช้มากกว่าครับพี่ว่าคนใช้ไฟมากน้อยขนาดไหน
ก็สมมติว่า8 ชั่วโมงกลางคืน
ใช่ครับ ผมว่ามันสบายแล้วเพราะบางทีเราไปเที่ยวแคมปิ้งในเต็นท์เราเขามีแค่ power box เองและแต่นี้เรามีแบตทั้งลูกอ่ะ
อ่า อ่า
ใช่ครับมันก็ช่วยดีกว่า power box อยู่แล้วครับ
โอเคครับ
ครับผม สำหรับอันนี้ผมทำเป็นบาร์ไว้ ข้างรถสามารถเปลี่ยนได้ทุกบานนะครับแล้วแต่จะใส่บานไหนก็ได้เอาไว้กาง awning ออกแล้ววาง จิบอะไร น้ำเล่น
อ๋อแสดงว่าถ้าเรากาง awning ออกมาแล้วตรงนี้ยังมีพื้นที่ใช้สอยในการเพิ่มเติมวางแก้ววาง
ใช่ ใช่ปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยครับ ปิดตู้
ลำโพงบลูทูธหรือวางอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ เล็กๆน้อยๆ
โอ้อันนี้ก็
ครับผม
เรียกว่า ง่ายแล้วก็เป็นไอเดียที่ดีเลยทีเดียว
ครับผม ใช่สามารถย้ายไปได้รอบรถนะครับแล้วแต่ ครับ
คุณบอสครับผมดูแล้ว
ครับผม
ผมว่าเก๋ไก๋ดี
ครับผม
คือมันเป็นไอเดียการผสมผสานระหว่าง คนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เลยเรียกว่าการใช้วอลเปเปอร์
ครับผม ครับผม
การ decorate การตกแต่งต่างๆเนี่ย ค่อนข้างเก๋สะดวกเรียบง่ายแล้วก็ใช้สอยได้ดีมากเลย
ครับผม ใช่ครับ
เอ๊ะตอนนั้นนานไหมครับใช้เวลาทำ
สำหรับคันนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คันนี้ประมาณ2 เดือนครับ
อ่า
ทำตั้งแต่ภายนอกภายในช่วงล่างเครื่องยนต์
ครับ
ทำจบประมาณ2 เดือนกว่าๆครับ
น้องบ๊อบครับแล้วอย่างกรณีรถคันนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วก็ เราได้เป็นอ c เซสซอรี่อะไรบ้างครับ
ครับ คันนี้ผมจะขายทำขายเป็นแบบยกคันเลย
ครับ
219,000
รวมอะไรบ้างครับ
รวมเนี่ยทุกอย่างที่พี่เห็นภายในรถทั้งคันเลยครับมีเฟอร์นิเจอร์ รวมรถรวม built-in รวมอุปกรณ์ตกแต่งอะไรทั้งหมดนี่เลยครับผม
อืม
ครับลูกค้าไปโอนเป็นประเภทรถอย่างเดียว
แล้วระบบไฟที่ให้นี่แหละครับ
ก็เป็นระบบ โซลาร์เซลล์ชุดนอนนาเป็นชุดเล็กๆแบบ ชาร์จแบตมือถือแบบพัดลม 12 โวลต์โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ครับทีวีแต่ยังไม่ถึงกับขั้นแอร์นะครับถ้าแอร์นั้นต้องเป็นแอร์เป็นลิเธียมอีก
อืม อืม
step หนึ่งแหละแต่ก็สามารถทำให้ได้เหมือนกันถ้าลูกค้าต้องการ
ตัวนี้แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ขนาดเท่าไหร่ครับ
เป็นแบตเตอรี่ 3K 50 แอมป์เป็นขนาดแบตรถเก๋งเลยผมเบิกใหม่อยู่จะซ่อนอยู่ทางด้านหลัง ครับผม
อืมโอเคครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมดูแล้วสนใจนี่มีช่องทางทางไหนในการติดต่อครับ
ใช่ตอนนี้ผมเปิดเพจทำชื่อว่าเพจ DIY Camper ครับผม
อืม
เป็นทำผมจะไม่ได้ทำเยอะผมทำทีละคันทีละคันทำเฉพาะ
อืม
เวลาว่างของผมใช่ครับ
อ่า
ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมถ้าสนใจนะครับ ติดต่อน้องบอสได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณน้องบอสมากเลยที่พาให้มาชมรถนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบคลิปนี้กด
ครับ
subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับหรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวผมกับน้องบอสช่วยกันตอบเนาะ
ครับ ครับได้ครับพี่
สำหรับวันนี้เราทั้งสองต้องขอลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอบคุณน้องบอสมากครับ
สวัสดีครับพี่